เต็มแผงโอ้โห K เต็มแผงทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนี่เองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สามด้วยนะครับทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์ไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อให้ทุกคนได้ตามช่วงเวลา Lucky Time ของเกมนั้นๆทันครับผมมา เดี๋ยวเฮียพาไปดูกลุ่ม Lucky Time นะทุกคนกลุ่ม Lucky Time ของเราวันนี้เพิ่งแจ้งมาจองเวสดๆไปร้อนๆนะครับ ก็จัดหนักอยู่กับมาจองเวนะแล้วก็จะมีเกมอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยก็มีคนมาถามเวลา Lucky Time นะครับถ้าเกิดมีใครเล่นอยู่ช่วงเวลานั้นก็จะบอกนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีใครก็ ต้องไม่มีคนบอกนะทุกคนนะเพราะว่าเฮียก็ปั่นไม่เป็นเวลาเหมือนกันนะครับก็สำหรับคนที่สนใจก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะทุกคน กลับมาอยู่กับแปะของเราจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวา V สาม วันนี้มาไม้ห้าพันหน่อย รู้สึกว่าช่วงก่อนไม้ห้าพันไม่ได้เล่นเลยนะอันนี้ก็มีแววที่ยังไม่ได้เล่นเพราะตอน scatter ตกมามันกระตุกกระตุกนะทุกคนนะ ขอเล่นไม้แรกหน่อยขอร้องละเพื่อนเอ้ย ช่วงนี้ตกดำรัวแล้วก็เข้าไปข้างในก็ไม่ยอมจ่ายก็มีนะครับสำหรับแปะช่วงนี้นะทุกคนนะ ตกดำรัว ตกดำเรือกูหมุนทีเดียวตกเลยให้ตายเถอะ ไม้ห้าพันจะได้เล่นกี่รอบอ่ะทุกคนอ่ะ มาดูกันนะครับไม้ห้าพันจะได้เล่นกี่รอบ เออให้กูได้เล่นหน่อยเถอะ เอออย่างนั้นแหละข้างบนขอสองทีข้างบนขอสองทีเพื่อแปะ โอ้ยมันหวาดเสียวแท้เนาะหลับตาดูหน่อยเอ้าโอเครอด ปลายไม้แรก เอาทุนคืน จะได้หรือเปล่า <laughs> โอ้ยปาทัดมึงเต็มระบบให้กูหน่อยก็ไม่ได้เนาะโอ้โหนี่ไงเอากบไปก็ได้เอากบแทนก็ได้วะเออปลาบูมาเจไหลมา เอาปลาเอากบแทนก็ได้วะ จัดไปดอกแรก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทไปต่อเพื่อน อุ้ยปลา โอ้ยปลาทัดไม่จ่ายหน่อยละเพื่อนเอ้ย โอ้โหปลาทัดมึงมาเดี๋ยวนี้เลยด่วนอืมซองแดงซะ เจเต็มระบบปลาทัดอองแดงไปก่อนคิวแถวแรกอ่าปลาทัดคิวแถวแรกมาเฮ้ยโอเคสวยเพื่อนรัก เค โอเคสวยเจแถวแรกไม่มาโอเคดอกนี้ใช้ได้ อย่างนี้ดิมันค่อยคุยกันได้หน่อยเออ จัดไปดอกนี้รางวัลเป็นการ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทสวยงามตามท้องเด้อ อืม ว้าวเราบอก อืมเคไหลต่อสวยๆเออชิงฉับแถวสาม โอ้วายมาเฉยปาทัดไม่มา เอาทุนคืนเอาทุนคืนเอาทุนกูคืนมาเอาทุนกูคืนมาเพื่อน นี่คือเอาทุนคืนก่อนนะทุกคนอู้เต็มระบบ โอ้เปลี่ยนไม่สวยเท่าไหร่นะครับอืม ถ้าเปลี่ยนเป็นบรรทัดอย่างนี้มันน่าจะสวยกว่านะทุกคนนะ จัดไปดอกนี้รางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ หกพันแปดร้อยหกสิบ บาท อูซองแดง เจ ปาทัสเคโอเคสวยปาทัสอืมไม่ให้ว่ะวันนี้ปาทัสออกยากจัดเลยนะทุกคนนะ จัดมาอีกรางวัลก็ตัว สองพันแปดร้อย บาทโอเคไป เจว่ะปาทัสมาเถอะ <laughs> อีกห้าร้อยก็ไม่ให้เนาะ จัดมา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทเออมันได้อย่างนี้หน่อยดิเพื่อนก็คุยกันได้หน่อยนะ ว่าไง scatter เพื่อนรัก เคแถวสองก่อนไปประทัดก็ได้ อ่าสวยมันต้องอย่างนั้นให้พูดกันรู้เรื่อง มา ประทัดแถวสอง โอเคสวยงามเข้า scatter ฟรี scatter มี scatter ฟรีไหลต่อสวยๆมาอีกสักตัวไหมเพื่อนมาเฮ้ย ไม่มาฮะแต่จะได้เล่นหรือเปล่าไม่รู้นะ ขอให้ได้เล่นเถอะขอร้องขอร้องจากใจจริงเลย ขอร้องจากใจจริง อีกทีเดียวเท่านั้นเพื่อนวันนี้เล่นไม้ safe safe พอ โอ้หน่วงอย่างนี้ไม่น่าจะได้เล่นนะทุกคนโอ้เฮ้ยรอดแล้วข้างบนกูจะได้เล่นบ่ข้างบนจะได้หมุนบ่ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อีกทีหนึ่งเพื่อนอีกทีหนึ่งอีกทีเดียวเท่านั้นอีกทีเดียวเท่านั้น เออว้าว scatter ฟรีว่ะทุกคนมา scatter ฟรี scatter ฟรีแต่จะจ่ายหรือเปล่าแต่จะจ่ายหรือเปล่ามา เฮ้ยโอเคดอกแรกจ่ายมาอยู่ดอกสองไม่จ่ายแล้วฮะไม่มีตัวจ่าย <laughs> เฮ้ยมา scatter ฟรีดูหน่อยมีประสิทธิภาพแค่ไหนกันเชียว วาวล้วนเลย โอ้ของฟรีมีในโลกบอกเปลี่ยนเป็น K โอเคเปลี่ยนเป็น K ยี่สวยวายได้เล่นบอโอเคสวย เออ จัดมาก็โต สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทสวยงามตามท้องเรื่องเพื่อนรัก อืม เอ๊บโอ้ยอย่าเพิ่งว้าวอย่าเพิ่งว้าวอ้าวโอ้โหว้าวล้วนเลย scatter ฟรี โอ้ขาดทุนนะถ้าซื้อนี่คือขาดทุนนะ K เต็มแผงโอ้โห K เต็มแผงทุกคน K ลั่นเต็มระบบอีกแล้วครับวันนี้วันก่อน K ก็ลั่นเต็มระบบมาทีนึงแล้วนะ จัดไปรางวัลก็โตระดับซูเปอร์ แปดพันเก้าร้อย หกสิบ บาทเนี่ย สวยงามพอเลิกแล้วครับผมเลิกกับเขาแล้วครับ อ่าสวย มาทิ้งท้าย ทิ้งท้ายหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะอ่า อันนี้ซื้อ bet เท่าไหร่พันห้า โอเคเอ้ยห้าร้อยอ่ะ มี bet ยี่สิบมา โอเคทิ้งท้ายด้วย bet ยี่สิบนะทุกคนนะ โอ้โหไหลเฉยงั้นมึงไม่ให้กูเล่นแล้วล่ะข้างในอ่ะ อือเต็มเพลง คิวต่อบอก มา bet ยี่สิบลองหมุนตันดูนะครับตันล่างตันบนนะไม่รู้ว่าจะหมุนได้หรือเปล่าทุกคนแต่ถ้าหมุนไม่ได้ก็ bye bye ลากันก่อนนะ ตันล่างตันบนมาดูนะครับว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะสำหรับ bet ยี่สิบซื้อไม้หนึ่งพัน โอเคสวยไปต่อยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ตรงล้อนี้ถือว่าใช้ได้ โอเคสวย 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 อีกทีเดียวเท่านั้นเพื่อนแล้วไปข้างบนต่ออีกยี่สิบไป อย่างนั้นอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นข้างบนชิวๆข้างบนชิวๆบอกเลยข้างบนชิวๆอู้หน่วงแปลกๆเรียบร้อยไม่ชิวละ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวายไปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี นั่นเองทุกคนเจอดอก K ลั่นระบบไปหนึ่งทีทุกคนสุดยอดจัดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยแล้วกันทุกคน ก็สำหรับวันนี้สำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวโบกมือ bye bye ลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัยรุ่น